คุณผู้ชมครับ ผมพามาอยู่ที่ห้องของ Goldenduck นะครับ ชั้น 9 นะฮะ ห้อง Apartment 6 เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับคุณอ๋องนะครับ เพื่อจะนำเสนอว่าผลิตภัณฑ์ในห้องนี้โชว์อะไรบ้างนะครับผม คุณอ๋องครับห้องนี้โชว์อะไรบ้าง
ครับผม ครับผม ในห้องนี้ครับเราโชว์ออกเป็น3 system หลักๆครับผม
ครับ
system แรกที่เราโชว์ครับจะเป็นตัวจอ LG
จะ LG
ครับผมตัวนี้เป็นจอ Micro LED ขนาด 136 นิ้วครับ Resolution เนี่ยเป็น
Micro LED ก็
4K เลยครับ
หมายถึงว่าพวกนี้มันเราต้องมา custom สั่งได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
มันเป็นจอสำเร็จมาเลยหรือว่าเรา
ต้องเอามาประกอบกันครับผม
ต้องมาประกอบกันใช่ไหมครับ ใหญ่สุดได้กี่นิ้วครับ
จริงๆอันเนี้ยเราเห็นว่าเป็น136 นิ้วก็เต็มผนังแล้วแต่จริงใหญ่สุดของมันเนี่ยคือ163
ฮะ ครับ
นิ้วครับ
อันนี้136 แต่ว่าเต็มที่ก็คือได้163
ครับ ครับคือใหญ่กว่านี้มากๆเลยครับผม
โอ้ใหญ่กว่านี้ พอสมควรทีเดียวนะครับ ภาพของ Micro LED เป็นอย่างไรครับ
คือจะเห็นได้ว่าลักษณะเด่นของ LG เนี่ยคือเรื่องของค่าสีอะครับจะมีความที่สดมากๆ
ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งคือ LED เนี่ยข้อดีคือเรื่องของการที่มันสู้แสง
ชูแสง
เพราะฉะนั้นคือเราสามารถที่จะดูหนังหรือเปิดคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยโดยที่สภาพแวดล้อมเนี่ยมีแสงได้
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชม
ครับผม
ผมจะบอกว่าตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายทำนะเรามีแสงนะครับไฟอ่ะเพื่อช่วยเพิ่มความสว่างในห้องแต่
ครับ
ไม่มีผลต่อจอเลยเนาะ
ไม่มีผลครับใช่ครับ
มันไม่ได้แบบสีแบบซีดลงอะไรเลยใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าจอ
ฮะ
LG มีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งคือเขามีเรื่องของการที่
ครับ
Anti Glare
อ๋อ anti glare
ก็คือเพราะฉะนั้นมีแสงด้านนอกมาเนี่ยเขาก็จะลดไม่ให้มันสะท้อนน้อยที่สุดครับผม
ครับ และที่สำคัญคือเราไม่เห็นเป็น dot เนาะ
ใช่ครับจะไม่เห็นเป็น dot เลยครับ
เราดูไกลๆนี้เราจะไม่เห็นเป็น dot นะแต่ว่ามันอาจจะเป็น
ครับเพราะว่าขนาดเม็ดเนี่ยครับคือ
มันเล็กใช่ไหม
pitch pixel หรือว่าระยะห่างของเม็ดเนี่ยคือ
พิกเซล
0.78 ครับ
ไมโคร
ครับผมเพราะฉะนั้นก็คือเรียกว่า
โอ้ มาไมคอน
ระยะห่างเนี่ย เล็กมากๆครับ
ครับเล็กมากๆเลยนะครับผมโอเคและทีนี้ระบบของ ระบบเสียง
ครับ
ที่โชว์ร่วมกับจอ Micro LED ของ LG เป็นอะไรครับ
ครับผมก็ระบบเสียงที่เราเอามาโชว์ในวันนี้ครับผมก็คือเป็น
ฮะ
Steinway Lyngdorf
Steinway Lyngdorf โอเค
โมเดลที่เราเอามาเนี่ยก็คือเป็นโมเดลเรือธงของ Steinway Lyngdorf เลยก็คือโมเดล C Mark II ครับผม
C Mark II โอเค
ครับมาพร้อมกับอีก system หนึ่งก็คือ system โมเดล S15 ก็คือเป็นลำโพงตัวเล็ก ที่อยู่บนกำแพงแต่ว่าผมมั่นใจว่าเสียงไม่เล็กแน่นอนครับ
อันนี้คือ S15 ครับ S15 นี่ปกติเราใช้เป็นลำโพงอะไรฮะคู่หน้าหรือว่าเป็นลำโพง
ปกติครับS15 เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายมากครับจะเป็นลำโพงคู่หน้าก็ได้ครับ
อ่าฮะ
หรือจะเป็น
จะเป็น surround
surround ก็ทำได้หรือจะเป็น bookshelf ที่สามารถติดในคอนโดฟังเพลงสบายๆก็ทำได้เหมือนกันครับ
ฟังเพลงก็ได้ และถ้าเรามีงบพอเราเอาทำเป็นแบบลำโพง Atmos ได้ไหม
ทำได้เหมือนกันครับผมใช่ครับใช่ทำได้
<laughs> แต่ว่าถ้างบเหลือเฟือเนาะอะไรก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับผม
ครับผม ครับทุกอย่างเป็นไปได้อยู่แล้วครับถ้ามีงบเหลือเฟือ
ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับแล้วก็ ทางด้านนู้นนี่คือซับวูเฟอร์ของ
ครับผม ทางด้านนี้ก็คือเป็น
Steinway Lyngdorf เหมือนกันเหรอครับ
Subwoofer ของ Steinway Lyngdorf ครับจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยวาง Subwoofer ไว้ตรง2 ฝั่งมุมห้องครับผมเพราะว่ามันคือเทคโนโลยี
ชิดเลย
Boundary Woofer
อืม
ที่มาช่วยกับเรื่องของเทคโนโลยี Room Perfect
ครับ
ในของ Steinway Lyngdorf ที่ให้
อืม
เสียงเนี่ยดีขึ้นครับ
ซึ่ง Lyngdorf เนี่ยเป็น คนคิดค้นเทคโนโลยี Room Perfect
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าตำแหน่งของ sub หรือลำโพงจะอยู่ตรงไหนเราก็สามารถใช้ Room Perfect เนี่ยเซต
ใช่ครับ
ให้ได้คุณภาพออกมาเสียงได้มาที่ดีที่สุด
ครับผม
นะครับผมอันนี้
กับอีก
คือชุด main นะแล้วชุดย่อยลงไปล่ะครับ
ใช่ครับ อันนี้ครับก็จะเป็นเหมือนชุดเริ่มต้นของ Steinway Lyngdorf ครับก็คือเป็น
ครับผม
System Model O
โมเดล O
ครับผม Model O เนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่าตรงด้านหน้าของมันนะครับจะเป็นลำโพงแบบเดียวกันกับ
ฮะ ครับ
Model S15 เลย
อืม อ๋อแต่
แต่ว่ามีข้อดีคือตรง Model O เนี่ยครับเป็น floor standing
for standing โอเค
แล้วก็มี Subwoofer
ครับ
ในตัวด้วย
อืม
ที่จะยิงเข้ากำแพงด้านหลังครับ
อ๋อโอเคก็คล้ายๆโมเดล C
ใช่ครับแต่สิ่งที่แตกต่างเลยคือ
แต่ว่า
ลำโพงส่วนใหญ่อะครับจะต้องออกมาจากกำแพง
อืมอืม ครับ
อันเนี้ยคือ Model O เนี่ย
อันนี้ชิดกำแพง
ให้ชิดกำแพงที่สุดเท่าที่ทำได้เลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าระบุมาเลยว่า
ชิดกำแพงไปเลยครับใช่ครับ
จะต้องชิดกำแพง ครับผม ได้เดี๋ยวพี่ย้อนกลับมานิดนึงเราลืมพูดถึงตัว
ครับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับ system เมื่อกี้ก็เป็น
ครับ
Steinway and Sons
เป็น Steinway & Sons ครับผมตัวนี้เป็นSteinway & Sons Model P100 ครับ
P100
ซึ่งที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น P100 1 ตัวแล้วก็เป็น
ครับ
Amplifier ก็คือจะเป็น
อืม
Steinway Lyngdorf
ครับ
A1 ครับผมแล้วก็ A2 ครับ
ทั้งหมดนี้เป็น ดิจิตอลล้วนใช่ไหมครับ
Fully Digital ครับ
Fully Digital ใช่ ไม่มีอะไรที่เป็นอนาล็อกเลย
ไม่มี Analog เลยครับ
ก็คือตั้งแต่ต้นทางเราคือ stream มามันก็ดิจิตอล
ใช่ครับ
เสียงเพลงที่ผ่านมาก็ดิจิตอล
ดิจิตอลครับ
amp ก็เป็นดิจิตอลคือไม่ใช่
ใช่ครับ
class D ใช่ไหมเป็น digital amp เลย
เป็น digital amp เลยครับ
อ๋อโอเคครับผมนะฮะอันนี้ก็คือนี่ system เล็กนะครับและพอมาฝั่งนี้
ครับ อันนี้ครับก็คือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของงานเราเลยครับ
อันนี้นี่ก็คือเป็น Lyngdorf Audio ป่ะครับ
เป็น Lyngdorf Audio ครับซึ่งทุกอย่างที่โชว์อยู่ด้านนี้ครับจะเป็น
ครับผม ฮะ
โมเดลใหม่ทั้งหมดที่เพิ่งเปิดตัวในปีนี้ครับไม่ว่าจะเป็นลำโพง
อ่า
Lyngdorf FR2
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือว่าจะเป็นตัวLyngdorf TDI 2210 ที่เพิ่งเปิดงานที่มิวนิช มาครับผมอันนี้คือเราก็เรียกว่าเป็นเจ้าแรก
ที่เอามาโชว์
ที่เอามาโชว์เลย
แต่ก็ยังเป็น mock up อยู่ใช่ไหม
ครับ
เปิดเสียงได้ไหมหรือ mock up อ๋ออันนี้ตัวจริงแล้วใช่ไหมโอ้นี่คือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
เปิดได้ครับเปิดได้เลยครับ ตัวจริงแล้วครับใช่ ใช่ครับ
ตัว TDR
TDAI
TDAI
ครับ
2อะไรนะ
2210
2210 เป็น All in One หรือว่าเป็น
ต้องบอกว่าเป็น Streaming Integrate Amp
Sim อ๋อเป็น Streaming Integrate Amp โอเคนะครับ
ครับ คือตัวของมันเนี่ยทำได้เหมือนตัวพี่ๆมันเลย
ครับ
ที่เพิ่งเกิดมาแต่ว่า
อืมอืม
สิ่งที่พิเศษของมันคือหน้าจอเนี่ยมีความทันสมัยใหม่มากขึ้น
ครับ
คือเป็นดิจิตอล
อ่า
แล้วก็ touch screen แล้วด้วยขออนุญาตเปิดให้ดูครับ
คือรุ่นก่อนหน้านั้นจะไม่ใช่
ไม่ใช่
ทัชสกรีนใช่ไหมครับ
ไม่ touch screen แต่เนี้ยเป็น touch screen ทั้งหมด
อันนี้คือทัชสกรีนแล้วอ๋อ
ครับ
จิ้มได้เลย
เป็น touch screen ทั้งหมด
โอเค กำลังขับเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ครับกำลังขับอยู่ที่ 210 วัตต์
210วัตต์
ครับ per channel ที่ 4 โอห์มครับ
per channel โอ้เยอะเลยนะ
นั่นถือว่าสูงมากๆครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้ลำโพงรุ่น FR2
FR2 ครับ
สวยมากเลยนะ
ใช่ครับ ก็คือ FR2 เนี่ยเป็นลำโพง full range
อ่าฮะ
ครับผม แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็น port ของลำโพงเพื่อที่จะให้ความถี่ต่ำครับกระจายออกไป
ก็คือยิงออกข้างล่าง
ใช่ครับ
โอเคสวยมาก
ซึ่งตัวลำโพงนี้ก็สามารถ customize สีได้
อ๋อโอเคเลย
ครับ
อันนี้ดูแบบ อันนี้มันเหมือนเป็นลำโพงดีไซน์ปกติทั่วๆไปนะแต่พอมาอยู่อย่างนี้แล้วก็ให้สีอย่างนี้นี่เป็นไลฟ์สไตล์เลย
ครับ ใช่ครับก็จะมีความเป็นแบบว่าทันสมัยใหม่ modern minimal นะครับ
สวยเลย <laughs> ใช่ครับ ใช่ใช่สวยมากเลย เนี่ยอ๋อแล้วอันนี้ก็เป็นหนังเหรอ หรือว่าเป็นนั้นนี่
ครับผม อันนี้จะเป็นตรงพื้นที่ที่สามารถถอด customize สีได้
อ๋อโอเค
ครับ
อันนี้เราคือเราก็จะเปลี่ยนสีไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือสามารถถอด customize สีได้
อ๋อโอเคแต่ว่าตัว main ก็คือเป็นสีขาว
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นๆได้ตามความต้องการนะครับผมลาคุณผู้ชมครับมาที่ห้องของ
ครับผม
Golden Duck นะครับห้อง Apartment 6นะครับชั้น9นะฮะมาเขาเรียกอะไรสัมผัสอะ
ครับ
คือคุณผู้ชมอาจจะนึกภาพไม่ออก คือนึกภาพออกว่า home theater ปกติเป็นอย่างไร แต่พอมาเป็นอีกหนึ่งรูปแบบเป็นระดับพรีเมียมแล้ว มันก้าวไปอีกขั้นหนึ่งคือทุกอย่างมันชิ้นไม่ต้องเยอะ
ครับ
แต่ว่าคุณภาพแบบสูงสุดๆทั้งนั้นเลยนะครับผม
ครับผม
นะอันนี้เราก็ดูหนังฟังเพลงได้เลย
ใช่ครับ ดูหนังฟังเพลงได้เลย
ครับผมอันนี้แต่อันนี้เซตเป็นดูหนังด้วยปะหรือว่าเซต
อันนี้เปิดเป็นดูหนังได้ครับ
ดูหนังได้เลยใช่ไหมครับโอ้นั่นนะมาสัมผัสกับที่สุดนะครับ
ครับผม
Steinway Lyngdorf คือ Steinway ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับแบรนด์เปียโนระดับโลกแล้ว ส่วน Lyngdorf Audio ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นแนวหน้านะครับในการคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆ อย่าง Room Perfect อะไรต่างๆเนี่ยก็คือ Lyngdorf เนี่ยเป็นคนคิดและเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อมาผนวกกันนะฮะก็จะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบครบถ้วนทั้งเทคโนโลยี แล้วก็ความพรีเมียมและในเรื่องของคุณภาพเสียงด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
นะฮะขอบคุณออกมากครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมยินดีมากครับ